คุณทำความเสียหายกับวงการพระ กับลูกค้าพระที่เขา หลงเชื่อคุณน่ะก็ พอแล้ว แล้วยังจะ หยุดเถอะ นะแล้วสิ่งหนึ่งโอรู้ป่ะ
อ่ะ
ตอนเนี้ยพระแท้เนี่ย ราคาน่าเก็บ เพราะพวกนี้เอาพระไปจำนำ แล้วพระมันหลุดจำนำไงโอ
อืม
อ่าแล้วเวลาพระมันหลุดจำนำมามันเกิดเหมือนอะไรรู้ไหมโอ เหมือนอากาศหนาวแล้วปลาน็อกน้ำเว้ย
ผมเคยสงสัยว่าทำไมพระเมื่อก่อนแพงแล้วนี้เขาขายออกมาถูกเขาขายขาดทุนได้ไงวะผมเคยสงสัย
เอาก็บอกแล้วไงเอาหายสงสัยยังอ่ะ
หายแล้วหายแล้ว
อ่า
ผู้จำนำ
พระที่เอาไปจำนำเนี่ยคนรับจำนำมันตีราคาให้ครึ่งเดียว
อืม
ฉะนั้นพระแสนน่ะจำนำห้าหมื่น ถูกป่ะส่งดอกมาแล้วเป็นปี เจ้าของเขาจะขายหกหมื่นเขาก็เอาแล้ว ซึ่งมันเหมือนสถานการณ์อะอากาศหนาวแล้วปลาน็อกน้ำ
อืม
ตอนเนี้ยคนที่หาปลาเป็นอะ เขาก็ ต้องมือใครยาวสาวได้สาวเอาแต่คนที่หาปลาไม่เป็นน่ะ มัวแต่ไปนั่งกลัวอยู่ โอกาสแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะผมพูดเลย ใครมีตังตอนเนี้ยพอจะแบ่งไปเก็บพระเครื่องได้ ไม่ต้องมาเก็บกับผม จะเก็บองค์ไหนส่งภาพมาถามผม ผมอยากจะให้พวกคุณเนี่ยไปช้อนเก็บพระกันจัง นะ ไปเจอของใครเนี่ยส่งภาพมาถามผมแท้ไหมเดี๋ยวผมตอบให้แล้วคุณไปซื้อเขาเลย แล้วคุณจะรวย โหโอกาสเหมือนปลาน็อกน้ำอ่ะโอ้
อืม
มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะ เออ นะฮะอย่าไปฟังอย่างเดียว คนฉลาดนี่ต้องไปรีบจับจับปลาเก็บปลาน็อกน้ำกัน
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
พี่หนึ่งอยู่กับผมด้วยเมื่อเย็น ใช่ไหมครับ พี่หนึ่งนี่แวะมา หาผมแล้วก็อยู่กับผมด้วย เมื่อตอนเย็นที่ช่วย นั่งคัดพระกัน หลังจากที่ปิดไลฟ์ ลงไปแล้ว นี่แสงไฟ อารามพามพาม นะอันนี้เป็นเนื้อชินเงิน เราส่องเข้าไปนี่
สุดนั้นเลย
นี่เห็นเนื้อลาน นะครับ เป็นธรรมชาติของพระชินเงิน ของพิจิตรเขา ซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยเห็นไหมสมัยก่อนเขาได้ทำ ไม้ เพื่อจะใส่ไว้โอ้แต่การเวลาผ่านไปเนื้อเขาปะทุ เขาก็ออกมานอกไม้ เออ ชินเงินวัดราชไหมอันนี้น่าจะพิจิตร อ่ะก็ถือว่าผมเป็นคนชอบ พระ คุยไปด้วยกันนะคุยไปด้วยกัน เออ หยิบขึ้นมาแล้วก็คุยไปด้วยกัน นะปัจจุบันน่ะ คุณเชื่อไหมผมอ่ะไม่อยากจะดู TikTok เลย
ทำไมครับ
มันมีแต่ เรื่องบ้าๆบอๆ อะไรของวงการพระก็ไม่รู้
อืม
ไม่เข้าใจ และไอตอนที่สอนเขาดูพระอย่างนั้นอย่างนี้บอกว่าพระดีอย่างนั้นอย่างนี้เก็บแล้วจะร่ำรวยเหมือนเน็ตไอดอลน่ะ แล้ววันเนี้ย มาด่ากันเอง มาประจานกันเอง มันดีกับวงการพระตรงไหน แล้วจริงๆอย่างที่ผมบอกไอ้คนที่เป็นเซียนพระจริงๆเขาก็ยังอยู่กันดี ไอ้ที่วุ่นวายอ่ะ มันย่อมนิดเดียวแหละที่เข้ามาหาผลประโยชน์กับวงการพระ แล้วก็ขยัน เอาตังกับยอดวิว จริง คุณทำความเสียหายกับวงการพระ กับลูกค้าพระที่เขา หลงเชื่อคุณน่ะก็ พอแล้ว แล้วยังจะ หยุดเถอะ นะแล้วสิ่งหนึ่งโอรู้ป่ะ
อ่ะ
ตอนเนี้ยพระแท้เนี่ย ราคาน่าเก็บ เพราะพวกนี้เอาพระไปจำนำ แล้วพระมันหลุดจำนำไงโอ
อืม
อ่าแล้วเวลาพระมันหลุดจำนำมามันเกิดเหมือนอะไรรู้ไหมโอ เหมือนอากาศหนาวแล้วปลาน็อกน้ำเว้ย
ผมเคยสงสัยว่าทำไมพระเมื่อก่อนแพงอันนี้เขาขายออกมาถูกเขาขายขาดทุนได้ไงผมเคยสงสัย
เอาก็บอกแล้วไงเอาหายสงสัยยังอ่ะ
หายแล้วหายแล้ว
อ่า
ผู้จำนำ
พระที่เอาไปจำนำเนี่ยคนรับจำนำมันตีราคาให้ครึ่งเดียว
อืม
ฉะนั้นพระแสนน่ะจำนำห้าหมื่นถูกป่ะส่งดอกมาแล้วเป็นปี เจ้าของเขาจะขายหกหมื่นเขาก็เอาแล้ว ซึ่งมันเหมือนสถานการณ์อะอากาศหนาวแล้วปลาน็อกน้ำ
อืม
ตอนเนี้ยคนที่หาปลาเป็นอะ เขาก็ ต้องมือใครยาวสาวได้สาวเอาแต่คนที่หาปลาไม่เป็นน่ะ มัวแต่ไปนั่งกลัวอยู่ โอกาสแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะผมพูดเลย ใครมีตังตอนเนี้ยพอจะแบ่งไปเก็บพระเครื่องได้ ไม่ต้องมาเก็บกับผม จะเก็บองค์ไหนส่งภาพมาถามผม ผมอยากจะให้พวกคุณเนี่ยไปช้อนเก็บพระกันจัง นะ ไปเจอของใครเนี่ยส่งภาพมาถามผมแท้ไหมเดี๋ยวผมตอบให้แล้วคุณไปซื้อเขาเลย แล้วคุณจะรวย โหโอกาสเหมือนปลาน็อกน้ำอ่ะโอ้
อืม
มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆอ่ะ เออ นะฮะอย่าไปฟังอย่างเดียว คนฉลาดนี่ต้องไปรีบจับจับปลาเก็บปลาน็อกน้ำกัน นะครับ แต่ไอผมเนี่ย บางคนพูดตรงไหมโอ
ครับ
ก็ไม่ค่อยชอบขี้หน้ามันก็ไม่อยากจะซื้อมัน ก็ต้องให้คนอื่นไปซื้อ แต่เราเป็นคนออกตังค์
อืมใช่
ผมพูดอะไรก็ง่ายๆตรงๆ ซื้อได้ อ่านะต้องบอกตอนนี้นะเหมือนสถานการณ์ปลาน็อกน้ำมันน็อกไม่กี่วันหรอก นะรีบไปโหถ้าตอนที่ปลาไม่น็อกน้ำนี่กว่าจะไปลงอวนกว่าจะไปนะ ตกเบ็ดกว่าจะไปไล่จับมันลำบากยากเย็น อ่า แต่ที่สำคัญก็คือว่า เข้ามาวงการพระมาหาผลประโยชน์ สร้างความวุ่นวายไว้ถึงตอนนี้ แต่ละไลฟ์สด คือจริงๆก็ไม่สนใจคนพวกนี้เลย นะ คนพวกนี้แทบไม่มีผลกับวงการพระที่แท้จริงเลย ถูกป่ะจะเช็คดงเช็คเด้งจะมีปัญหาก็แค่ไม่กี่คนในกลุ่มเดียวกัน เซียนพระดีๆอ่ะผมถามอะ ยกตัวอย่างอย่างฮิติวัดไซเงี้ยโอ้
อืม
อะอย่างไอ้อ่ำท่าม้าไงโกงบ้านโป่งอย่างผมเงี้ย ถูกไหม อย่างพี่เก่งคลองขวางเงี้ยก็ไม่เห็นเขาจะเดือดร้อนอะไร ไอ้ที่เดือดร้อนคืออะไรอยากรวยเร็ว ถูกปะไม่ได้ใช้กลไก ในจรรยาบรรณของวงการพระ วันนี้ขอเหอะหยุด ไม่อยากเปิด TikTok เลยเจอแต่ไอ้พวกเนี้ย เผลอๆนอนๆอยู่ inbox เช้ามาพี่ส่งคลิปมาให้ดู เออ ผมก็จะบอกว่า ผมไม่สนใจดีกว่า อ่าแต่ที่บอกเนี่ย คำพูดของคุณน่ะมันดีกับวงการพระตรงไหน อ่าหรือถ้าขยันจะพูดก็เว้นวรรคว่าวงการพระไม่ได้เป็นแบบไม่ได้ลำบากเหมือนพวกเราทั้งหมด อย่าบอกว่าวงการพระตอนนี้เป็นอย่างนี้เขาไม่ได้เป็นอย่างนี้เขาก็อยู่ดีมีสุขกัน เนาะ อ่าให้ใช้คำพูดว่าตอนนี้พวกผมวงการพระของพวกผมมันเป็นแบบนี้ เออพูดได้ชัดเจน อย่าไปบอกว่าวงการพระตอนนี้เป็นแบบนี้ไม่เอา มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น อ่ะตามมาดูลูกอมปู่ทิม นะครับ เออ นะตอนนี้ถ้าผมแนะนำได้นะไม่ต้องซื้อที่ผมก็ได้ไปเจอพระดีๆที่ไหนแล้วราคาแบบมันน่าเช่าอ่ะส่งภาพมาถามผมผมดูให้ฟรี นะครับ อาจารย์บอกสุดยอดอยู่แล้วนะสมัยก่อนปัจจุบันพี่คือคนในสมาคมช่วยเหลือน้องๆมาตลอด นะออกมาจากวงจรดีแล้วก็ก็ดีครับ นะ อ่ะ ก็ตอนนี้อ้ามนะ มีแต่เรื่องให้คนกลัววงการพระแล้วก็ไม่กี่คนนะคุณดูดิ เออ นั่นแหละก็ขอว่าเวลาพูดอะไรอ่ะให้พูดได้ชัดเจนว่าวงการพระของพวกเราเป็นแบบนี้ ไม่ต้องบอกว่าวงการพระตอนนี้เป็นแบบนี้เพราะตอนนี้อีกเป็นหมื่นๆคนทั่วประเทศอ่ะเขาไม่ได้เป็นแบบพวกคุณ อ่า นะครับอ่ะอันนี้ก็ เป็นพระ กรุผมชอบบูชาพระกรุอ่ะน้องโอ๊ตวัฒนานี่เขาทำเกี่ยวกับซื้อขายรถสิบล้อนะโอนะ
หรอ
สิบล้อหกล้อนี่ถ้าใครต้องการรถบรรทุกสิบล้อหกล้อนะแอดเฟซไปได้นะ นี่สิบล้อคุณภาพราคาถูก ถูกเหมือนขโมยมาเอ้ยไม่ใช่ นะถูกนะอ่านี่
ทุกคนก็แก้มาเอง
แล้วก็คุณภาพดีอ่า
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย